ครับ สวัสดีครับ วิทยาพาลุยครับ มื้อนี้ก็เอ่อจะมาแนะนำวิธีการ เอ่อปลูก ติดตั้ง เอ่อต้น ดอกไม้สวยงามนะครับ หรือว่าต้นไม้สวยงามนะครับ ที่สำหรับคนที่มีบ้านนะครับ ที่บ่มีที่นะครับ ที่มีแต่รั้วบ้านนะครับ ก็จะเป็นเหมือนเหมือนผมนี่นะครับ ก็บ่มีที่ก็เลยว่าจักสิแต่ตกแต่งบ้านจั่งใดนะครับ พี่น้อง ก็เลยว่าสิเฮ็ดแบบนี้ครับ ก็คือเอาซื้อมากระถางเล็กๆครับบ่ต้องกระถางใหญ่ครับ พวกนี้เขาบ่ต้องใส่ดินหลายครับพี่น้อง พวกต้นดอกไม้ดอกประดับหรือว่าไม้ประดับ สำหรับบ้านเรือนสำหรับคนที่บ่มีที่นะครับ ผม แต่ว่าเอ่อมันบ่มันบ่เปลืองพื้นที่ครับ ใครต้องการประดับบ้านหรือตกแต่งบ้านนะครับ ผมเฮ็ดแบบง่ายๆนะครับ พี่น้อง แล้วก็มาแชร์ไอเดียนะครับ เพื่อ พี่น้องคนที่มาซื้อบ้านอยู่ไกลบ้านนะครับบ่มีที่อยากจะเฮ็ดเหมือนผมนะครับ ผมก็เฮ็ดแบบนี้นะครับ เด้อ กระถางเล็กต้นไม้ที่บ่ต้องใส่ดินหลายนะครับ แล้วก็ปลูกแบบนี้ครับ ใส่ cable tie นะครับ รัดนะครับ cable tie รัดนะครับ แล้วก็แตะไว้ที่รั้วนะครับ เดี๋ยวจะให้พี่น้องนะครับ เบิ่งวิธีการทำนะครับ ว่ามันเฮ็ดแบบใดนะครับ ง่ายๆครับ ซื้อต้นละยี่สิบบาทสิบห้าบาทสิบบาทนะครับ ตามท้องตลาดนะครับ แล้วก็มาตกแต่งรั้วหน้าบ้านของเรานะครับ โดยบ่จำเป็นต้องไป เอ่อ เทดินหรือว่าทำสวนหย่อมนะครับก็แค่ง่ายๆครับ เพราะว่าต้นไม้พวกนี้มันบ่ได้ใส่ดินหลายนะครับ แค่รดน้ำใส่ปุ๋ยนะครับ มันก็ บ่ตายแล้วครับ มันก็สามารถอยู่ได้ เดี๋ยวจะให้พี่น้องชมวิธีการทำให้พี่น้องเบิ่งนะครับ เด้อ เอา ลองมาดูครับ เพิ่นนี่เฮ็ดเป็นบ่นี่ อ่า แบบนี้นะครับ เด้อ เดี๋ยวต้นไม้ที่เราซื้อมาก่อนครับ นี่อย่างเช่นนะครับ อันนี้ต้นนะผมก็บ่รู้นะครับ ผมเป็นคนบ่ค่อยรู้เรื่องต้นไม้นะครับ พี่น้อง แต่ว่าเห็นงามเห็นแปลกก็เอามาโลดครับ งามแปลกก็เอามาเลยนะครับก็แบบนี้ครับ เดี๋ยวน้องเขาจะเฮ็ดให้เบิ่งเด้อ อ่า โอเค ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ
เคเบิลไท
อ่า มี cable tie นะครับ แล้วก็สอดนะครับ ในกระถางเล็กๆมันจะมีรูอยู่นะครับสำหรับให้มันระบายน้ำนะครับ นะครับ โอเค ขั้นตอนต่อไปเลยครับ แล้วก็ นำมาติดตั้งที่รั้วของเฮานะครับ อ่า รั้วของเฮานะครับ แบบนี้นะครับ รัดง่ายๆนะครับ เว้นระยะห่างให้พอดีนะครับ พี่น้อง
เออ
นะครับ เอาขึ้นมีเออวะ นะครับก็ cable tie ก็สามารถที่จะให้เกิดอุบัติเหตุได้ อย่าลืมนะครับ รัดแล้วต้องตัดนะครับ นี่ครับรัดแบบนี้ครับ
อืม บ่เฮีย
อ่า แล้วก็บอลนนะครับ นี่น้องเขาขยับไปเบิ้งนะครับ
หนีลง
อ่า ขยับไปเบิ้งบอลล่วงบอล่วงนะครับ เพราะว่ากระถางมันเล็กครับ ง่ายๆนะครับ เป็นไอเดียนะครับ เป็นไอเดียมาฝากพี่น้องนะครับเพื่อใครอยากเอาไปเฮ็ดที่บ้านของตัวเองง่ายๆนะครับ
น่ารัก
สำหรับคนที่บ่มีที่นะครับ ก็เฮ็ดแบบนี้ได้นะครับ เพราะว่าต้นไม้พวกนี้มัน เอ่อบ่ใหญ่หลายนะครับ ถ้ามันใหญ่มากๆเขาก็เปลี่ยนกระถางเลยครับ เป็นกระถางใหญ่ๆนะครับ ครับ อันนี้เช่นข้างล่างนะครับ ก็มีเห็ดนะครับ แบบนี้นะครับ ก็มีรัด cable tie เหมือนกันนะครับ ข้างหลังนะครับ พี่น้องครับ ดีเด้อครับ นะครับแล้วก็รดน้ำนะครับเสาแรงนะครับใส่ปุ๋ยปกติ ครับนี่ง่ายๆนะครับแป้งได้ แต่มันบ่ร่วงนะครับพี่น้องครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับวิทยาพาลุยครับ ตกแต่งสวนหน้าบ้านแบบบ่ต้องใส่พื้นที่ดินครับใส่กระถางห้องนี่แหละครับ ครับสวัสดีครับพี่น้องครับบ๊ายบาย